คาตานะครับผมมาไม่ใช่นะครับ คาตานะมันน่าจะของมินของใครอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยซื้อหนึ่งได้ถึงสี่ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับพูนข้างอีกแล้วนะครับผมมากับโยจากุซ่าเหมือนเดิมนะครับผม อย่าไปแผ่วครับผมเรา วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเกมนี้ เห็นคนขอมาเยอะอีกแล้วเนี่ยครับผม ผมก็ชอบเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมสวยครับ สวยครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเปิดมาดอกแรกสวยงามครับผม โอ้ย อือหือ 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 มายาว มาดีแบบนี้ผมซื้อเลยนะ โอเค มาดีแบบนี้ผมซื้อเลยนะครับผม อย่าไปดีรอครับ อุ้ยเฮ้ยไม่ได้หรอไม่ได้ไอเสียงดังๆหรอวะเพื่อน ไปดิ ถ้ามาดีขนาดนี้ลองเทสซื้อเลยครับผม ยาสคานีครับผม เออ อุ้ย อุ้ยยังไง ยังไง โอ้ยยาวครับผมยาวบอกเลยยาว ยี่สิบสี่ไปดิ โอ้โห สวยอะพี่ เอาคูณมาเยอะๆเอาคูณมาเยอะๆอืม โหช่องนี้นำจัด อืม คู่นะครับ โอเค ยังไง อย่าบอกนะว่าเกลือ ให้มาซะเยอะเลยเงียบเชีย อย่าไปแผ่วอย่าไปแผ่วอย่าไปหวั่นไหวครับผมอุ้ยไม่แผ่ว สวยครับ อย่าหวั่นไหวอย่าไปหวั่นไหว สวยครับ เออ เมื่อกี้ข้างนอกเข้าอย่างแจ่ม แต่ว่าแค่หมุนแรกวัดอะไรไม่ได้นะผมลุ้นเรื่อยๆฮะ อุ้ยอุ้ยโอเค โอเคให้กันได้อย่างนี้เพื่อน สวยครับ อืมถ้าได้ที่ม่วงอีกแจมเลยนะ อืมคูณโคตรเยอะ ไม่มานะ อุ้ยอุ้ยได้ โอเค ม่วงมาสักอันนึง อุ้ยได้ดาบ โอเค สวยครับพี่ อุ้ย โอเค อือหือ อือหือ สวยครับหลังนี้ อุ้ยยังไง มาอีกมา มาอีกตัวหนึ่งมาเพื่อนมา ตึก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 ว่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ยาวไป ซื้อทีเดียวได้ถึงสามครับผม ซื้อหนึ่งได้ถึงสามอีกแล้ว ซื้อหนึ่งแถมสองครับ แต่จะเข้ามาอีกเรื่องนะไอพวกให้เยอะหรือชอบ ชอบเกลือครับ ผ่านไปแล้วสี่ผ่าน ผ่านไปแล้วห้าครับผม โอเคมาหน่อยเพื่อน สวยครับ นี่สวยครับ ได้ตัวนี้ปะไม่ได้วะโอ้เสียดาย สวยครับ สามหมุน สองหมุน หนึ่งหมุน โอ้ยสวยครับ สวยครับ โอ้โหดอกนี้แจ่มจัด แจ่มจัด โอ้ยงามครับพี่อุ้ย ดอกเบอร์ฮัม ดอกเบอร์ครับผม โอเค นี่แน่สวยครับ ดาบมาคาตานะ คาตานะครับผมเอาไม่ใช่นะครับ คาตานะมันน่าจะของนินของใครอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยซื้อหนึ่งได้ถึงสี่ครับผม โอ้โหบ้าจัด บ้าจัด บ้าจัดครับผม ซื้อหนึ่งแถมแถมสามครับ ยาวไปพี่น้อง จะลงมาให้อีกเรื่องนะ เมื่อกี้ได้มาถึง เท่าไหร่สิบสองหรือสิบสี่วะดูไม่ทันนะผมมัวพูดอยู่ดีใจอะ โอเค งามครับผม อือหือ อ่าหกแล้ว ห้าแล้วครับผม อืม สอง อุ้ยด้านนี้ดอกเต็มสวยครับ ปึ้งโอ้โห งามได้หน้ากากว่ะ โอเค สวยครับโอ้โหดอกเดียวเอาอยู่เลยว่ะ บ้าจัดเลย ซื้อหนึ่งแถมสามครับผมหรือสี่วะ ดูอีกรอบไม่ลืมโอ้โหห้าสิบสองหมุนครับผม โอ้โห คุ้มจัดคุ้มจัดโชคดีจัดนะผมโอเควันนี้พอเลย พอเลยวันนี้พอแค่นี้เลยโหบ้าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอเคยังไงก็ฝากโขงย่างไว้ด้วยเนี่ยผม สวัสดีครับ